สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกระถางต้นไม้สวยๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตัดสติกเกอร์ออกก่อนเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกแบบนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการตัดด้านบนออกแบบนี้นะคะ โดยให้ตัดตรงกับเส้นขอบตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใช้คัตเตอร์ตัดเข้ามาเลย แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเล็มขอบด้านบนนะคะ เพื่อให้เรียบๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดให้รอบขวดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการทำความสะอาดนะคะ โดยใช้ทิชชู่นะคะ เช็ดด้านในค่ะ เช็ดให้แห้งเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำการตัดเป็นเส้นตรงลงมานะคะ โดยจะให้แต่ละเส้นนะคะ มีความกว้างอยู่ที่1เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ เราก็ตัดเข้ามาเลย นี่นะคะ โดยที่เราจะตัดลงมาให้ถึงขอบตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดแบบนี้นะคะ จนรอบขวดเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดแบบนี้จนรอบขวดเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราตัดจนรอบขวดเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการพับตรงปลายนะคะ ลงมาค่ะ โดยจะพับลงมา1เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ เมื่อพับลงมานะคะ ก็จะได้มุมตั้งฉากแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการพับทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ พับแบบนี้นะคะ เมื่อเราพับจนรอบขวดแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ทำการเจาะรูเพื่อระบายน้ำนะคะ ตรงก้นขวดค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะใช้หนังยางทั้งหมด4เส้นนะคะ นี่นะคะ เราก็สวมเข้ามาพร้อมกันทั้งหมด4เส้นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ดึงขึ้นมาให้เหนือจากส่วนที่เว้านะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะ นำแต่ละเส้นนะคะร้อยเข้าไปใต้หนังยางแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ส่วนที่เราพับไว้นะคะ เกี่ยวเข้าไปใต้หนังยางแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้จนรอบขวดเลยค่ะ วิธีนี้ก็จะง่ายนะคะ และไม่ต้องกลัวว่าตัวเส้นนะคะ จะดีดขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ใช้หนังยาง4เส้นนะคะ ก็จะช่วยให้อายุการใช้งานยาวขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปพ่นสีสเปรย์กันเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ทำการพ่นสีสเปรย์ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำไปผึ่งแดดนะคะ ให้สีแห้งค่ะ เมื่อสีแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วพี่อ้อมก็จะทำการวาดลวดลายตกแต่งนะคะ ซึ่งก็จะใช้เป็นสีโปสเตอร์นะคะ และพู่กันค่ะ นี่นะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะวาดเป็นรูปก้นหอยนะคะ นี่นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถวาดลวดลายได้ตามใจชอบเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็วาดตกแต่งลวดลายเข้าไปได้ตามใจชอบเลยค่ะ ซึ่งจะใช้เป็นสีโปสเตอร์นะคะ ก็จะแห้งเร็วค่ะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางต้นไม้สวยๆจากขวดน้ำอัดลมค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ